คิวหนึ่ง take หนึ่ง
คิวหนึ่ง take หนึ่ง cut หนึ่ง
โอเค
action ผมเริ่ม เริ่มเลยพี่
สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเอ่อน้ำมันเครื่องที่ร้าน ว่ามีราคาไหนบ้างนะครับ นี่แหละครับตัวเริ่มต้นที่ร้านเราใช้เลยตอนนี้ก็คือน้ำมันเครื่อง Honda นะครับ Honda เป็น Fully Synthetic นะ เป็นก็คือเป็นเกรดสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช้งานได้หมื่นโล ตัวนี้นะครับพร้อมกรอง พร้อมแหวน แหวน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 อลูมิเนียมอ่ะ พร้อมถ่ายพร้อมกรอง Honda เลยนะเนี่ย หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นนะครับรวมค่าแรงรวมอะไรหมดแล้วนะเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย สำหรับคนที่เอ่อใช้รถบ้านๆรถที่ยังวิ่งมาจริงๆแล้วอ่ะผมว่าไม่เกินแสนโลเนี่ยใช้ได้อย่างสบายเลยนะ ตัวนี้นะครับเป็น Honda Fully Synthetic กับเซตนี้ ในราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท สิ่งที่ เวลาคุณเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง สิ่งที่ควรจะเช็คเลยนะครับหรือจริงๆแล้วคุณเช็คด้วยตัวเองก่อนก็ได้มันก็จะมี กรองอากาศ ซึ่งที่ร้านเราก็ ใช้เป็นของศูนย์เลยเช่นกันครับเพราะศูนย์ไม่แพงมากครับอย่างที่นี่คือสามร้อยห้าสิบบาทเอง กรองแอร์ อันนี้เบิกศูนย์หกร้อยกว่าบาทแต่ก็ไม่จำเป็นครับเราก็ใช้เป็นของ ทั่วไปก็ได้สามร้อยกว่าบาทแต่ตัวนี้เราใช้เป็นของเนื้อเนื้อกรองเนี่ยมันผสมเป็นคาร์บอนคาร์บอนเนี่ยคือมันจะช่วยในเรื่อง การดูดซับกลิ่น
มีกลิ่น
คาร์บอนคืออะไรคาร์บอนก็คือถ่านเหมือนคุณเอาถ่านไปใส่โอ่งน้ำครับอารมณ์เดียวกันเลย นะครับสามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบบาทเอง อ่ะทีนี้เรามาดูของเดิม นี่ มันตัวเช็คกันนะครับอันนี้คือกรองอากาศที่อันนี้ลูกค้าเราเปลี่ยนให้นะเราเปลี่ยนลูกค้าเราแจ้งลูกค้าแล้ว
พี่ลองถือเทียบกับของใหม่ดู
เนี่ยของใหม่ของใหม่มันจะเป็นสีนี้ นี่ อันนี้คือของใช้แล้วอันนี้คือของใหม่ดูดูสภาพเด็ก อ่ะ ทีนี้ กรองแอร์ หลายคนเนี่ย เอาง่ายๆนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ย สมมติผมตีว่าผมถ่ายไปสิบคัน กรองแอร์ก็จะเปลี่ยนกันทุกสิบคันเลยครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้ดู ไม่ได้ดูครับ มันจะอยู่ใต้เก๊ะ กรองแอร์ตัวเนี้ยอ่ะว่างๆถ้าเกิดใครดูใครดูคลิปนี้นะ
นี่ มีฉี่หนูด้วยเห็นไหม
มันจะอยู่ใต้เก๊ะ คือเราถอดเก๊ะเราออกมาครับมันจะมีช่องที่เป็นเป็นฝาเปิดนะครับคุณก็ดึงมันออกมาเลยกึ๊บ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถคันนี้ลงเดี๋ยวผมไปไปให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ครับกรองแอร์มันดูด้วยนะครับอันนี้คืออากาศที่อยู่ในรถคุณนะครับ
เราสูดอยู่ทุกวัน
ใช่
แล้วราคาไม่ได้แพงมาก
ใช่สามร้อยบาทครับหมื่นโลคุณสองหมื่นโลหมื่นโลคุณเปลี่ยนจริงมันก็ไม่กี่บาทเนี่ยอากาศคุณเจอทุกวันในรถคุณมันจะวนเวียนกันมันก็จะเป็นตัวกรองที่บอกครับมันกรองแอร์กรองแอร์คืออะไร กรองแอร์แอร์คืออากาศที่อยู่ในรถคุณเห็นปะ เนี่ย
จริงๆอันนี้มันเป็นสีขาวนะไม่ใช่คาร์บอน
อืม
มันจะขาวจั๊วเลย
มันจะขาวอันนี้คือมันไม่ใช่คาร์บอนมันจะเป็นขาวแต่อันนี้คือมันจะออกดำๆเพราะมันจะเป็นคาร์บอน ลองตรวจเช็คดูครับน้ำมันเครื่องไม่แพงมากครับไม่ต้องทนใช้ คือพันกว่าบาทคุณใช้เป็นหมื่นโลยังไงก็คุ้ม เนี่ยคุ้ม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้เจ้ากรองแอร์เนี่ยมันอยู่ไหน หลายคนเนี่ยไม่ค่อยรู้ผมบอกเลยครับกล้ารับประกันเลยครับคนที่รู้ก็ค่อนข้างมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องช่างหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าส่วนมากเนี่ยลูกค้าคือไม่รู้เลยเท่าที่เราเท่าที่เรา service นะเราก็จะเห็นเลยว่า เราดูกรองอากาศกันได้ครับแต่ตรงนี้เราจะลืมดูกันเป็นประจำ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเผื่อจะได้ไปตรวจเช็คกัน อันนี้นะครับกรองแอร์เดี๋ยว เรามา สอนวิธีการตรวจการถอดการเปลี่ยน อันดับแรกเลยคุณเปิดเก๊ะออกมาฟรับ นะครับเปิดเก๊ะออกมา ตรงเนี้ยข้างๆมุมเก๊ะนะครับมันจะมีตัวตัวกดกดมันออกมาครับบีบมันเข้ามาเลย บีบมันเข้ามาเสร็จปุ๊บอ่ะถ้าเกิดอย่างอย่างอย่างบางคนอ่ะ เอ่อถอดตรงนี้ไม่เป็นจริงๆมันแค่ดึงอ่ะเอาผมสอนวิธีดึงเลยก็ได้ง่ายดี เนี่ยดึงออกมาแล้วครับ อ่ะดึงออกมา ดึงออกมาเลยก็ได้ถ้าเกิดเราเรากลัวของหล่นนะครับเก็บของไว้อ่ะเก็บของมันจะอยู่ใต้นี้ เนี่ยฝามัน ฝามันจะปิดอยู่งี้ นี่ฝามันจะปิดอยู่งี้ อ่ะเนี่ยฝามันจะปิดอยู่งี้ครับฝา เนี่ยฝาตัวนี้นะ เห็นไหมเวลาคุณเปิดคุณบีบบีบข้างสองข้างเข้ามาเนี่ยครับมันจะมีลูกศรอยู่บีบปุ๊บ บีบดึงออกมาเลยมันจะเจอกรองแอร์อยู่ข้างในแต่นี้เราถอดออกไปแล้วไอ้ตัวที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้ทีนี้
ดูด้าน
เห็นปะ ถ้าเกิดอย่างอย่างงานมาตรฐานมันจะบอกเลยว่าลมมันมาด้านไหนเห็นไหมครับส่วนที่ตู้แอร์มันจะมีบอกอยู่นะ ตู้แอร์มันก็มีบอกอยู่เห็นไหมครับนี่นี่ตู้แอร์มันจะมีบอกเห็นปะนี่นี่นี่ลูกศรเห็นไหม air flow แอร์มันจะอ่า air flow เนี่ยเราก็ใส่ตามนี้เนี่ยครับตามนี้นะอย่าไปใส่อย่างนี้นะใส่แบบนี้ตามลูกศรมันใส่เข้าไปเลยครับ ง่ายๆตรงๆใส่เข้าไป ปั๊บเนี่ยดันเข้าไปพอมันพอดีเสร็จก็ ฝาเหมือนเดิมที่ผมบอก กดเข้าไปตรงๆครับอันนี้เนี่ยกดเข้าไปตรงๆเดี๋ยวมันจะล็อก เนี่ยล็อกละเรียบร้อยทีนี้ก็ ใส่เก๊ะกลับเข้าไป นี่ที่ผมบอกเมื่อกี้เห็นปะมันเป็นแค่ไอ้ตัวนี้เฉยๆ เนี่ยเราก็ใส่ร่องมัน นะครับนอนๆลงมาหน่อยกดเข้าไปตรงๆ เนี่ยกดเข้าไปตรงๆแล้วก็นี่บีบเมื่อกี้เราบีบออกใช่ไหมครับขาเข้าเราก็บีบเข้าบีบเข้าอย่างนี้ แล้วก็ปล่อย ปิดจบแล้วครับเรียบร้อยลองตรวจเช็คกันดู หลายคนเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจเช็คยังไงลองตรวจเช็คกันดูนะครับเพราะว่า ภูมิแพ้อะไรพวกเนี้ยมันมันก็อาจจะเกิดจากตัวนี้ได้ยิ่งถ้าเกิดว่ารถบางคันเนี่ยที่ไม่ได้ติด ไม่ได้ติดแผ่นกันหนูเนี่ย บางคันผมถอดออกมาเนี่ยมีรังหนูเลยนะครับรังหนูฉี่หนู ขี้หนูเต็มไอกองกองแอร์เมื่อกี้เลยลองตรวจเช็คกันดูครับบ้านใครที่มีหนูเยอะๆหรืออะไรครับลองตรวจเช็คดูถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้ามา service ที่ผมหรือว่าอย่างถ้าเกิด service ที่เราเนี่ยเราจะตรวจเช็คตรวจเช็คให้ทุกคันอยู่แล้วแต่บางคันคือ ไปตรวจเช็คที่อื่นที่บางทีเขา เขาเรียกอะไรอ่ะบางคนไม่รู้ครับเราก็ไม่ได้โทษร้านอื่นว่าเขาไม่เก่งนะบางคนเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เพราะไอ้กองเนี้ยมันรถบางรุ่นมีบางรุ่นมันก็ไม่มี บางบางที่เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันมีอยู่แต่อย่างผมเราทำ Honda เป็นหลักอยู่แล้วเราก็จะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรไงเราก็จะตรวจเช็คให้ โอเคครับผมเดี๋ยวไง ลองตรวจเช็คกันดูแล้วก็ก่อนเดินทางไกลนะครับน้ำมันเครื่องไม่แพงมากนะครับ Honda Fully Synthetic พร้อมกรองพร้อมแหวนพร้อมสายแค่พันสองเปลี่ยนกันเลยครับคุณจะได้เดินทางไกลอย่างสบายแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาที่ร้านเนี่ยทางเราก็จะเช็คดูให้หลายอย่างเบรกเอยอะไรเอยเงี้ยครับพอเราพยายามตรวจเช็คให้ก่อนเดินทางไกล โอเคครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมีสาระอะไรมาคุยกันอีกโอเคครับผมไว้เจอกันสวัสดีครับ